เชื่อไหมคะ ค่าเดียวกัน แต่ feel ต่างกันได้ขนาดนี้เลย เพราะจริงๆแล้ว PID ต้องเหมาะกับสไตล์การบินของเราค่ะ ไม่ใช่แค่จำสูตรของคนอื่น แล้วเอามาใช้ตามกันเฉยๆ Season 2 นี้ เราจะมาคุยเรื่องที่สำคัญมากๆอย่าง PID ตามสไตล์การบินกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย Freestyle สาย Cinematic หรือสาย Long Range บินไกลๆ ถ้าไม่จูนให้ตรงสไตล์ลำอาจจะดูนิ่งในโปรแกรม แต่พอขึ้นบินจริง feel ที่ได้ อาจไม่ใช่แบบที่เราต้องการก็ได้ค่ะจำง่ายๆแบบนี้นะคะ P คือความคมของการตอบสนอง ขยับแล้วลำตอบสนองทันที I คือการรักษาท่าทาง ช่วยให้ลำค้างมุมได้ ไม่ไหลไม่ย้วย D คือการเก็บอาการสั่น ช่วยให้ลำหยุดสวย ไม่กระตุก ก่อนจะเริ่มปรับนะคะ อย่าลืมเช็คของจริงก่อน ทั้งใบพัด มอเตอร์ และน็อตต่างๆ noise ต้องสะอาด ถึงจะจูนได้ผลจริงค่ะ มาดูตามสไตล์กันนะคะ ถ้าเป็นสาย Freestyle ที่ชอบความคมและติดมือ ลองเพิ่มค่า P กับ D ขึ้นเล็กน้อย เวลาพลิกแรงๆ ลำจะหยุดได้นิ่งและมั่นใจขึ้นค่ะ ถ้าเป็นสาย Cinematic ที่อยากได้ภาพนุ่มลื่นดูสบายตา ลดค่า P ลงหน่อย แล้วเพิ่มค่า จะช่วยให้ลำค้างมุมกล้องได้เนียนขึ้น ภาพจะไหลต่อเนื่องมากขึ้นค่ะ ส่วนสาย Long Range ที่เน้นความเสถียรและประหยัดแบตใช้ค่า P ระดับกลางๆ ลดค่า D ลงเล็กน้อย แล้วเพิ่มค่า I จะช่วยสู้แรงลม และบินได้นานขึ้นค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ลองออกไปบิน แล้วฟัง feel ของลำดูว่ามันเข้ากับสไตล์ของเราหรือเปล่า ถ้าจูนได้ตรงกับตัวเราแล้ว เราจะไม่ต้องโฟกัสที่ตัวเลขมากนัก และจะสนุกกับการบินได้จริงๆ จูนลำให้รู้จักเรา แล้วเจอกันใน flight หน้านะคะ จริงๆแล้วเพจนี้ทำขึ้นมา เพราะอยากให้เรื่องโดรนมันง่ายขึ้นกว่านี้นิดหนึ่ง กดติดตาม OBIXConfigLab ไว้ก็ได้นะคะ